สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเน็กนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆอ่านหนังสือมานะมานี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ไปอ่านกันเลยค่ะ
บทที่ห้า เด็กๆเอานิ้วชี้ตามแล้วอ่านไปพร้อมกันค่ะ โต มี ตา โต มี ขา นี่คือภาพเจ้าโตนะคะ เจ้าโตกับเจ้าปูนะ โต มี หู หู โต มีอะไร ภาพต่อไปนะคะ โต เอา ขา ถู หู ถูไป ถูมา โต ถูหู ไวไว สังเกตนะคะว่าที่หูของเจ้าโตนั้นมีปูนะ หนีบหูอยู่นะคะ เรามาอ่านแบบฝึกกันนะคะ ให้อ่านว่ากออะกะ กออะกะ จออะจะ ปออะปะ ออะอะ สออะสะ ชออะชะ ทออะทะ นออะนะ มออะมะ รออะระ ให้อ่านว่ากอเอาเกา กอเอาเกา ดอเอาเดา ตอเอาเตา อเอาเอา รอเอาเรา งอเอาเงา ขอเอาเขา หอเอาเหา สอเอาเสา ถอเอาเถา ต่อไปข้างล่างนะคะ ช่วยกันอ่านตามนะคะ ตา ตี โต ไต เตา มา มี โม ไม เมา นา นี โน ไน เนา ขา ขี โข ไข เขา นะคะ เด็กๆช่วยกันอ่านตามค่ะ มา นี มานะ จะ ปะ กะ ทะ มะระ อะไร จะไป จะดู ชะนี ดูใจ ไถนา หาเหา ในเตา เอาใจ มีเงา เสาโต เด็กๆชี้ตามนะคะ จะดูงู จะดูปู จะดูกา ถูกะทะ เถามะระ เอาอะไร อาจะไอ เขาไถนา ไถไปไวไว เอาขาถู เอาใจเขา เดาดูที หาเสามา ในนาเรา เอาใจเรา มาดีดี สีเทาเทา เกาไวไว ไปดูปู
ในรูงู เด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูเน็กได้ใหม่ สวัสดีค่ะ